กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมได้เตรียมกระมังกับพวก ไดโนเสาร์แล้วก็สัตว์ทั้งหลายนะครับ ที่เป็นของเล่นของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดกันครับ ก็มีต้องเตรียมกระมังใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีสายยางฉีดน้ำด้วย นี่นะครับ เติมน้ำลงกระมังก่อนครับ เติมสักครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเต็มมาก เดี๋ยวเราจะต้องใส่ไดโนเสาร์ กับ สัตว์โมเดลทั้งหลายของเราลงไปล้างนะครับ น่าจะได้แล้วครับ ปิดน้ำแล้วเดี๋ยว มาเริ่มทำความสะอาดกันเลยครับ พวก ของเล่นพวกนี้ยังไง เราก็ต้องมีการทำความสะอาดอยู่ตลอดนะครับ เพราะเราต้องจับอะไรตลอด เพื่อความปลอดภัยนะครับ สุขภาพอนามัยต้องมาก่อนเอาตัวเขียวเป็นตัวแรกนะครับ ล้างกันเลย นี่ตัวนี้ขา มันมีดินอยู่นะครับ ตัวนี้ใช้เล่นบ่อยนะครับ ล้างครับ ล้างให้สะอาด ตัวต่อไป ตัวนี้ยังสะอาดอยู่นะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องล้างไว้ก่อนครับ น่าจะได้แล้วครับ ตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ ไม่ค่อยได้เอาลงไปในพื้นดินเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ต้องล้างกันมาก ตัวต่อไปนะครับสเตโกซอรัสครับ ตัวนี้ ลงไปเล่นบนพื้นดินบ่อยนะครับ ต้องทำความสะอาด ให้เยอะขึ้นนิดนึง นี่ก็ ค่อนข้างสะอาดแล้วครับ ดินหลุดออกไปแล้ว ตัวต่อไปฮิปโปนะครับ ฮิปโปตัวนี้ ไม่ค่อยสกปรกครับ เราแค่ สะบัดในน้ำนิดนึงก็ออกหมดแล้ว ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์น่าจะเป็นอัลโลซอรัสนะครับ ไม่ค่อยสกปรกมาก ส่วนตัวนี้ครับ ตัวเอกของเราเจ้าทีเล็กนี่เองนะครับ ตอนนี้เล่นบนพื้นดินมาเยอะมากเลยครับ ต้องขัดสีฉวีวรรณกันนิดนึง นี่น่าจะได้แล้วครับ น้ำเริ่มเป็นสีขุ่นๆแล้วครับ ตัวนี้เป็นเวโลซิแรปเตอร์ ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ ตัวนี้ก็อัลโลซอรัสนะครับ ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึง ก็ไม่ค่อยได้ลงไปในพื้นดินมันก็ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมาก ตัวนี้ช้างครับนี่ เมื่อกี้จะสังเกตเห็นว่าที่เท้าของมันนะครับ มีดินเกาะอยู่เต็มเลยนะครับ ก็ล้างให้สะอาดนิดนึงครับ ตัวต่อไปแรดนะครับ นี่ตัวนี้ก็ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ นี่รอยน้ำยังเงาอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่เพราะมันเป็นไดโนเสาร์ยางนะครับ มันเลย นี่ครับ ยังเหลืออีกหลายตัวเลย ยีราฟนะครับ ไม่ค่อยสกปรกมาก แต่ก็ต้องทำความสะอาดนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยสุขภาพอนามัยของเรานะครับ ตัวต่อไปครับเจ้ากวางตัวนี้ โอเคไม่ค่อยสกปรกนะครับ เจ้าม้าลายก็ด้วยไม่ค่อยสกปรกเราสะบัดน้ำนิดนึง เจ้าไตรเซราทอปส์นะครับตัวนี้มีดินอยู่นิดนึงด้วย น่าจะได้แล้ว ตัวนี้ไม่ค่อยเอาออกมาเล่นเท่าไหร่ เจ้าตัวนี้ ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ มาดูตัวต่อไปเป็นม้านี่เอง ไม่ค่อยสกปรกเราก็ล้างพอเป็นพิธีนะครับ ตัวต่อไปเป็นไดโนเสาร์อีกเหมือนกัน นะครับนี่ตัวเล็กๆพวกนี้ไม่ค่อยได้ไปเล่นบนพื้นดินเท่าไหร่ เอามาจุ่มน้ำให้ นิดนึง นี่นะครับค่อยๆค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ที่จะบอกว่า ไม่ควรใส่พวก ผงซักฟอกอะไรลงไปล้างนะครับพวกนี้ เดี๋ยวยางมันจะทำปฏิกิริยาเคมีกับพวก ผงซักฟอกอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ทางที่จะควรล้างน้ำเปล่านี่แหละดีที่สุดครับ นี่ก็ หมดแล้วครับตอนนี้ จากนั้นเรามาเทน้ำแรกนะครับน้ำจะสีขุ่นๆนิดนึงแล้วนะครับ นี่ครับค่อยๆเท ยังเหลือนิดนึง ไม่เป็นไรครับนี่ เสร็จแล้วคราวนี้เปิด สายยางนะครับ ฉีดมันไปเลยครับ จะได้กำจัด คราบดินคราบฝุ่นผงที่เกาะอยู่ตามตัวของเล่นนี้ด้วยนะครับ ก็ สักนิดนึงครับเดี๋ยว คิดว่าน่าจะสะอาด พอสมควรแล้วครับตอนนี้ ก็ จับมาแยกนะครับเดี๋ยว เอามาใส่กล่องแล้วรอเอาไปตากนะครับ มามีฝนตกด้วยคงจะยังตากไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องผึ่งลมไว้ก่อน ยกใส่กล่องไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีแดดเมื่อไหร่เราก็จะเอาไปตากกันอีกทีนึง นี่นะครับ นี่ครับ ก็ตากให้แห้งนะครับจะได้ไม่มี น้ำไหลขังอยู่ อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ